คันเดอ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 ออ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 
นาราเนนนาราเนน
ถึงยังวะ
แม่ห้างน้อยเอ้า
ปลื้มจังเลยที่เราเนินมีคนสนใจแต่ไม่ไหวเราก็พ้นหมดใจจริงเนาะเราเป็นแม่ห้องน้อยมาก่อนในซอยจะก่อยกลางโตก็เลยโอ้โหสิโนบอกกะไว้ใจโอ้ยในตัวเอง
แม่ห้างอย่างเฮาจังได้แต่มองจ้องตาตัวเอง
ที่มาเจ้าแต่เจ้าแต่อย่าแต่บ่จริงบ่จริงอย่าแต่ว่าน้องบ่เฮงอย่าถือคมเพลงเพราะเป็นแม่ห้างอย่าพี่บ่จริงบ่จังบ่เนียนบ่ปังดังคำรำพันแม่ห้างจังหอยจึงได้แต่น้อยได้ว่า โอนาที่ไอ้มาจะตาเป็นมาในกี่เปอร์เซ็นต์น้องแม่ห้างน้ำบ่อดีเป็นมองนิ้วเย็นอายบ่เลี้ยวกะตาน้อยที่ไอ้มาก็น้อยเลยทำให้จริงแต่งยาให้ตรงแม่ห้างให้ต้องข่าวว่างามความละคำเบยประวัตินักเคยเคยพอเคยผ่าน ท่านจริงใจต้องการแข่งไก่อีลีอีลอบอกสิน้องอย่าเอาไว้ทำอย่าทำตรงนั้นเปิดเผยมาเลยได้เลยเอาชีวิตแกเสือบอกกันขันขาดประสบการณ์น้องกะสีสอนทุกตอนตำรา
ที่บอกขั้นตอนวิธีกรบอดอกลา
อยากลองอยากลองอยากรอขอขอเป็นคู่ซะก็ขอกับน้องนี่ละเพราะว่าตัวน้องนี่ตัวคนเดียวเขาบอกที่ว่าห้างว่าเหี่ยวมาเล่นบักเลียวก็ตากัน
มาแม่พ่อคุณมาเล่นบันโยนเคียงกัน
เชื่อเชื่อเอ
โอ้นาเอ้ยมา พาโลกมาโดนเด้อคนที่เป็นสดมาไล่เป็นความเดียวหรือดียังมีบ้างนางเดินทางมาพอเป็นมาลำอารมณ์ลงพันดีอ๋อดีอ๋อดีอ๋อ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 
ไอ้ยา
เดี๋ยว
What
เอาเพื่อนเราฟังก่อน
เอาทั้งนั้นก่อนติเออ
มาทางนี้ทางนี้เอาดีเด้
เออ What happened
ขอดูเอลฝั่งนี้หน่อยได้ไหมจ๊ะ พอมาเนาะทางนี้เนาะ คันดีออดีออ
เอวเอว
ดีออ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 ออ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 อ
โอ้ยเดี๋ยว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 
ว่าจะได้พี่แม็ก
ป้าป้า
ยัง
ป้าป้า
ป๊าป๊า
เออป้าป้า ขอดูเอวป้าป้าหน่อยเร็ว
ป้าป้าไปวัดพุนเดอร์
โอ้ย
ป๊าป๊าเขาว่าป๊าป๊า
เดี๋ยวได้ยินมาป้าป้าเนาะ
มาเดาให้ฟังเก็บบ้างเนี่ย
นี่ฮึบเนี่ย
ผู้ชาย
ไม่เล่าใจ
ท่านี่ละ
ขอดูเอวหน่อยขอดูเอวหน่อย ขอดูเอวหน่อยเร็ว
ลองเองพ่อ
อาจารย์ครับอาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์
ยังอ่ะ
เห็นยังครับ เห็นยัง
ใส่เอวอ่ะ
นี่ได้เอว
ใส่ข้อเนี่ย ข้ออยู่ใส่
ผันมาขออยู่เอวผันมา ขอดูเอวผันมานอนนี่ได้เอว
หมายถึงว่าเด้านี่
โอ้เด้าเด้า
เออเด้าเด้า
ตามาเด้ากันนะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  มักเด้าหลายบ่
เออ
รับน้องไหมจัดให้เลยมาแค้นเขาจะเสียแพ้เออนี่มาเออ เดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรับน้องเนี่ยเมื่อกี้รับไปเบิดแล้วงานก่อนรับเบิดแล้ว
แล้วแล้วคำแค้น
ยังคำแค้นมาเออนี่ยังคำแค้นเบิ้งเอวคำแค้นกันนะ
เอาเด้า แน่นแน่นไอ้คำแค้นเด้า
เฮ้ย เยี่ยไปนะนั่นแน่
เดาจึงได้เกิดบอลลุนเดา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 จึงได้เกิดบอลลุนเดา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 จึงได้เกิดบอลลุนเดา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 จึงได้เกิด
เออเออ แน่ อุ้ย เดี๋ยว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 
โอ้ยกันจีเฮ็ดจังจีกูลองซะสู
สมนี่หากินน้ำบดอีหลีเนาะ
บ่ได้ดอกบ่ได้ดอก
โอ้ยบ่ได้
โบโบโบ โบ
แน่
คือตาหวานแท้โบ
ละลายพฤติกรรมดิคือจังไหน
ผู้สาวบ่ปากแล้วเนี่ย
ซุ่มซุ่มบ่ปากกันนะเป็นตาย่าน
เออ
มาจับไปซอยกัน
ช่วงนี้ละลายพฤติกรรมนะครับ เอานาราแนน
เอาดาวแนนเด้อ
ให้ปีได้ก่อให้ปีบ่ได้กะเอาใจน้องมาให้ปีได้ก่อให้ปีได้ก่อให้ปีบ่ได้กะเอาใจน้องมาให้ปีได้ก่อให้ปีได้ก่อให้ปีบ่ได้กะเอาใจน้องมาให้ปีได้ก่อให้ปีได้ก่อให้ปีบ่ได้กะเอาใจน้องมาให้ปีได้ก่อ
เอาไปห้องน้ำก่อน
กลับมาก่อน
โอ้ยดอก
บ่ไหวแล้ว
แม่ยังไม่หมด
ใครอ่ะ
เอวเงินล้าน
เอออ๋อเอลเอลสิบล้าน
เดี๋ยวอันนี้เอาไปสุดท้ายได้พอ
เออ
กูอยากเห็นผู้นี้เด้า
ผู้ใด
แพทย์พิรพัฒน์มาเด้า
เออ
กูอยากเห็นมานานแล้ว
เออพระเอกเขียมเอาลองพระเอกเขียมเขาดูเอา
เรียบร้อยเรียบร้อยพี่น้อง
เออเรียบร้อยก็พูด
อุ้ย
เย่เฮ้เฮ้เฮ้ขอดูเอวหน่อยแล้ว
เพชรเด้าสิบ่ซ้ำสมดีดีบ่
ขอเอวหน่อยขอเอวหน่อยแล้วมา เยอะ
เฮ้เฮ้เฮ้
เดี๋ยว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 
เฮ้ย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 
ตามตามตาม
พายุหนีได้บ่
ตาม ดีป่ะ
ดีดีป้า
ไปได้แล้วแน่นต่อเลย
แล้วไงบ่เนาะ
รอบรอบสุดท้ายขอผู้นี้เด้อ
โอ้โอเคโอเคเอา ซอยซอยต้าวหยองนะพี่น้องครับเอวเงินล้านเอา ต้าวหยองเอว ห้าจี
เดอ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 อออออ
เดี๋ยว
เฮ็ดหยังอ่ะ
ไม่อยากตามไม่อยาก
เก็บเดา
โอ้สมกับคนในเอวเงินล้านนี่เลยเนาะ
คุ้มเนาะ คันเออจะตั้งเป็นนักปัญหาก็บอกแพ้และแต่แล้วให้มาเอาแล้วก็ไม่ห่างเถิดนะ อยากลองอยากรู้อยากรอบอกขอไปเป็นคู่สักก็ขอกับน้องนี่ลำเพราะว่าตัวน้องนี่ตัวคนเดียวขอตีว่าห้างว่าเดียวมาเล่นแบบเดียวกันตากันมาแม่พ่อคุณมาเล่นแบบสูตรที่กัน โอ้นาที่ไอ้มาว่าได้แต่พาโลมาโดนเด้อคนที่เป็นสดมาไล่ไปของเปรียวระเดียวมีบางอาหน้า มาพอแฟนว่าลำตารูปหลอกฮันนี่อ๋อนี่อ๋อนี่อ๋อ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 
เฮ้ย
มา โอ้
ไปใส่
ของแท้แน่นอน
นี่นี่นี่
อุ้ย นางเงือก
นางเงือกคือใส
นี่ดิ
โอ้ยมาเป็นนางเงือก
มีแต่เปลือกหอยไหม
อีทับยามึง เอาไม่แน่นเอาไปชวด เพลงเดียวสิบห้านาทีไปเลย
ไปดาวแข่งคนเนี่ยตาม
มาเลยมา
ตาม
ไปแล้วไปแล้ว
หูสู่เลยตามสู่เลยนี่นี่มาตามตามโปกเจี๊ยบมาแล้วตามนี่นี่นี่มาโปกเจี๊ยบเดี๋ยวมา ไป
มามา
เออ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เขาให้เดา เฮ้ย
อีตามมีอะไรสดได้ไหมเนี่ยตาม
มึงเมาติ
ตาม มึงมีอะไรสดด้วยได้ไหมเนี่ยมึง
บ่
เอาไปเนี่ย ไป
คันนี้อ๋อจะตั้งไปนักปัญหาก็บอกแค่และฉันแล้วให้มาเอาแนวกับแม่ห่างเถิดนะ
ต่อไปผลงานเพลง